แล้วแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์เขา
ครับแล้วแต่บางทีจะนอนสนิทหรือเปล่า
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว คือยังไงครับนอนสนิท
<laughs> นอนสนิทก็คือนอนไม่รู้นะครับสนิท
โอ้ดูเสียงมีเสียงกลนด้วยนะฮะ โอ้ ฮะ อันไหนชื่อว่าไหน ฮะ พังน้อยเหรอครับ ผมจองหางได้ไหม
หางเขาจองแล้ว
ฮะ
หางคนจองแล้ว
จองแล้วเหรอ
จองทุกปี
ทำไมมันออกสวยจังนั่นทั้งขาวทั้งเหลืองอ่ะ สวยมากเลยครับ โอ้โห อันตรายครับผม ช้างช้าง อันตรายนะครับ เอ่อ ไปทำงานนะฮะผมเคยไปเฮ้ย ตื่นแล้ว อ๋อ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  คือตอนที่เราไปทำงานที่หัวหินนะฮะเราเคยไปอยู่หัวหินด้วยกันนะฮะกับพ่อใหญ่ธงชัยนะฮะ สิบกว่าปีแล้วนะฮะเราไม่ได้เจอกันนะฮะ ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ ฮู้ เฮ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของควานเล็กนะฮะ น้องน้องธันวานะฮะ เขาเขานอนกลางวันนะฮะ
พักผ่อนพักผ่อน
ฮะเอาควานก็นอนเหมือนกันนะฮะ
ครับช่วงพักผ่อนครับ มีมีอาหาร
ถ้าถ้าเราพูดเสียงดังนี่เขาจะตื่นไหมครับ
ก็ เป็นบางวัน
ฮะ
เป็นบางวัน
เป็นบางวัน ควานเล็กเขาบอกว่า เป็นบางวัน
ครับบางวันพูดค่อยก็ตื่นบาง วันพูดดังก็ไม่ตื่น
อ๋อแล้วแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์เขา
ครับแล้วแต่บางทีจะนอนสนิทหรือเปล่า
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว คือยังไงครับนอนสนิท
<laughs> นอนสนิทก็คือนอนไม่รู้นะครับสนิท
ดูเสียงมีเสียงกลนด้วยนะฮะ โอ้ ที่ ซุ้มของ พลายแซมสันขวัญเมืองนี่ช้างเยอะมากเลยฮะ นะท่านผู้ชมครับ นู่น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 พระเอกครับที่ว่ายืน อยู่ไกลๆนะฮะพลายแซมสันครับ เดี๋ยวนี้ก็ พลายขวัญเมืองฮะ ตรงนี้ชื่ออะไรนะนี่พ่อใหญ่อะไรนะ
สนใจครับ
พ่อใหญ่ธงชัยนะฮะ ไม่เคยเห็นพ่อใหญ่ธงชัยมา โอ้ สิบปีกว่าแล้วฮะ ตั้งแต่ ที่ เราไป เอ่อ ไปทำงานนะฮะผมเคยไปเฮ้ย <laughs> ตื่นแล้ว อ๋อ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  คือตอนที่เราไปทำงานที่หัวหินนะฮะเราเคยไปอยู่หัวหินด้วยกันนะฮะกับพ่อใหญ่ธงชัยนะฮะ สิบกว่าปีแล้วนะฮะเราไม่ได้เจอกันนะฮะ เนี่ย โอ้โห เฮ้ย
อารมณ์เสียครับอารมณ์เสีย
เฮ้ยเขาบอก มาไหมเสียงดังกำลังนอนอยู่เฟี้ยงใส่เลยฮะ
อารมณ์เสียครับ
ครับ เฮ้ยอะไรแล้วแล้วแล้วเฮ้ย เฮ้ยมีมีวิชาด้วยเหรอครับ
โอ้มีฝึกกี่ตัวครับ
โอ้เขาไปเรียนมาจากไหนนี่
เขาฝึกเองเขา
<laughs> ฝึกเองเขา
ใครมาก็
ฮะ
ทำแบบนี้แหละครับ
โอ้เป็นแบบนี้ทักทาย
ครับทักทายภาษาช้าง
อ๋อทักทายสายโหดเนาะ เอ๊ะ ยังนั่น
อยากทักทายคนครับ
อยู่ตรงนี้คุ้มเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ พลายทองคำด้วยนะฮะ โอ้โห ควานควานไม่อยู่ครับ ควานไม่อยู่ครับวันนี้เราจะขโมยช้าง เอ่อพลายทองคำไปแล้วฮะเพราะว่าเฮ้ ดูพลายทองคำนะฮะท่านผู้ชม เคยดูฮะเคยเห็นไหมฮะ หูหูหูข้างหนึ่งพับหูข้างหนึ่ง กลางออกครับ อันนี้ชื่อมอนี่
ไม่น้อย
ฮะ อันนี้ชื่อมอนี่ ฮะ พังน้อยเหรอครับ ผมจองหางได้ไหม
หางคนจองแล้ว
ฮะ
หางคนจองแล้ว
จองแล้วเหรอ
จองทุกปี
ทำไมมันออกสวยจังนั่นทั้งขาวทั้งเหลืองน่ะ ขาวอมเหลืองน่ะ เฮ้ย สวยมากเลยครับ โอ้โห ช้างซุ้มควานเล็กมีแต่อันตรายอันตรายเลยครับ อันตรายนะครับ ไม่เล่นนั่นนั่นดินั่นดิ นั่นดิ นั่นน่ะตัวนั่นน่ะชื่ออะไร
น้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อย
ข้างหลังก็บุญทรง
คารังบุญทรงไอ้ไอ้อื้อ ธันวาราศีธนูนี่เป็นยังไงวะ มันแกล้งนะครับ
ทักทายคนใหม่ๆอย่างนี้แหละครับ
โอ้ นี่ นี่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  เออ นี่เขาเขาเขาบอก มา เข้ามานะ <laughs> นี่นี่นี่ ธันวานี่ลูกลูกของตัวไหนครับ พ่อเขานะครับ
นี่
พ่อพ่อทองคำใช่ไหมฮะ
ครับ
แม่เขาดิ นี่ อันนี้แม่เขา อันนี้พ่อเขา กี่ปีแล้วครับควานเล็ก
สามปีกว่าครับ
ธันวา ฮะ
สามปีกว่าครับ
สามปีทำไมงาออกเร็วจัง
อืม
งาออกยาวแล้วเนี่ย เนาะ
ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยเยอะปกติยาวกว่านี้บ่ บางเชือก
ก็บางเชือกก็ยาวกว่านี้ครับ
เออบางเชือกก็ยาวกว่านี้เนาะ
เหมือนบารมีนี่นะครับงายาว
บารมีเนี่ยวะ
บารมีของ พ่อใหญ่ศรีทัพไทย นั้นสี่ปีกับห้าปีนะครับ
บารมีตัวไหน หยอกหยอกนะหยอกหยอกหยอก หยอก
บารมีครับของพ่อใหญ่ศรีทัพไทยนะครับ
อ๋อบารมีของพญาศรีทัพไทย
ครับผม
งายาวใช่ไหม
งายาวกว่านี้ครับ
งายาวกว่านี้เนาะ
มันอยู่ซ่อนในครับคนต้องมีสายตาพิเศษ
อ๋อ
ถึงจะเห็น
งามัน automatic วะ
automatic
โผล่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 
ครับ
เข้าออกอ๋อ อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่เป็นซีโด
ไหน นั้นบางคนเนี่ย
โอ้สีมงคลเนาะเออ โอ้สีมงคลเอ้าสีมงคลกับบารมีคนละตัวบ่
คนละตัว
โอ้คนละตัว เนาะ
บารมีกับน้องของไอ้น้ำอ้อยดี
บารมีน้องของน้ำอ้อย
อืม
เออ บารมีน้องของน้ำอ้อย
อืม
มงคลพี่
มงคล น้องของแซมสัน
โอ้ ผู้สับสนเนาะ
เรื่อง
<laughs> แต่งายาวใช่ไหม
งายาว
เอองายาวเธอจะไปดูช้างงายาวนะ
ซ่อนซ่อนในครับ
ฮะ
งายาวซ่อนใน
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูช้างงายาวของ เอ่อบ้านที่ไทยนะฮะของเล็กบกช้างงายาวนะ
อลังการนะครับ
อลังการนะ
ตัวไม่ติด
บุญทรงงาใหญ่เนาะ ดูไปแล้วนู่นดูหลัง
เพลงจะยาวไม่
ไม่กล้าเข้าไปดูเซมสันครับกลัวครับ
ดูได้ครับไม่รู้อะไรหรอกเดินไปเลยครับ
กลัวครับ
ไม่เป็นไรครับเดินไปเลย
กลัว
ไม่รู้ดูแต่
ไม่รู้ทำอะไรใส่หรอกสู้ธันวาไม่ได้หรอก
โอ้สุธมาไม่ได้บ่ธมาเก่งกว่าบ่
เก่งกว่า
โอ้นี่ฮะท่านผู้ชม ซุ้มซุ้มบ้านควานเล็กนะฮะช้างเขาอยู่อยู่ในความดูแลนะฮะเนี่ยผมจะนับไปดูนะหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะ เจ็ดเชือกนะฮะ โอ้โห
ยังรับอีกอยู่
ยังรับอีกนะครับ เบอร์รี่มาก็ได้นะครับ
เออวันหลังวันหลังจะเอาเรื่องมาฝากไว้หน่อยเวลา
เอาเลย ควานเผื่อควานไม่อยู่นะครับ
เวลาเรามาอยู่เรามาฝากไว้นี่แหละฮะ
ครับ ดูแลให้อย่างดีครับ
ไอ้ เดี๋ยว หูหูธันวาเหมือนเหมือนมีปีกอะเนาะโค้งๆอะฮะ
ให้ตัดแต่งให้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะลืมครับเพราะว่า
ฮะ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเป็นตั้งแต่เกิดหรือว่ามันยังไงฮะเนี่ย
เห็นช่วงห้าหกเจ็ดเดือนนี่นะครับ เพราะว่า
หกเดือนคืออะไรหกเดือนที่ผ่านมา
มาตอนเขาอายุ
หกเจ็ด ตอนเขาอายุได้เจ็ดแปดเดือน
อ๋อตอนอายุได้เจ็ดแปดเดือนเป็นเป็นอะไรฮะ
เพราะว่าตอนเด็กๆนี่เขาชอบนอนใต้ท้องแม่เขาไม่รู้ไอ้เล็บแม่เขาไปเหยียบถูกหรือเปล่านะครับ
ตอนตอนเด็กๆเขานอน
เขานอนนอนใต้ท้องแม่เขา
อ
ชอบ
ดูว่า
๋อ
นอนทับขา
เล็บขาเล็บเล็บดูไม่เล็บช้างมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เวลาตัดมันก็เขาเหยียบถูกหรือเปล่าเงี้ย
ครับ
เหยียบถูกมันก็อักเสบเนี่ยก็เปื่อยขาดออกมาครับ
อ๋อไม่ไม่ได้เป็นแต่กำเนิด
ไม่ได้เป็นกำเนิด
เป็นตอนที่คลอดออกมาแล้ว
โทษมาแล้วได้หกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละ
ได้หกเดือน ประมาณหกเจ็ดเดือน
อืม
แล้วก็มี มีรอยไหมรอยเหยียบรอยขาดรอยแหว่ง
ครับผม
อืมเน่า
หรือ ควาน
ปาดไว้เหรอ
ทำอะไรช้างแบบไปเอาไป
อ๋อ บางที ตอนเขาเกิดมาไม่มีมันหาตำหนิไม่ได้นะครับ
โอ้
หาตำหนิเลยเลยตัดแต่งไว้
โอ้แต่งตอนนี้ทำหมายไว้เป็นของตัวเอง
ทำไมใช่ครับ
โอ้กลัวคน
เราก็เอาไป
คน เออทำไปอันนี้ของของของเราหน้าอะไรอย่างงี้นะ
เดี๋ยวจำจำไม่ได้ ครับ
อืมใครเห็น
ต้องทำตำหนิไว้
ใครเห็นก็จำได้
เรียกว่า
อืมใครก็จำได้เอ๊ะนี่ธันวานี่หว่า
สายฮานะฮะ สายฮาเนาะ <laughs> ที่จริงที่จริงหูเขาเป็นที่ที่เป็นอย่างเงี้ยรอยแหว่งนะฮะตัวนั้นฮะ ด้านขวานะฮะ ไม่ไม่ใช่เป็นแต่กำเนิดนะฮะ เป็นเกิดจาก รอย เล็บแม่เหยียบหรือเปล่าฮะประมาณนั้นนะฮะสันนิษฐานว่านะฮะสันนิษฐานว่า อาจจะ ตอนเหยียบโอ้ยตอนนอนนะฮะ ตอนนอนแล้วแม่ก็ เผลอนะฮะ เผลอไปเหยียบโดนใบหูนะตอนตอนเล็กๆนะฮะอายุประมาณห้าห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดเดือนเนี่ย ใบหูเขาอ่อนมากนะฮะอ่อนๆนะ เหมือนเด็กแรกเกิดนะฮะมันจะอ่อนๆนะพอเหยียบแล้วน้ำหนักช้างนะมันหนักพอเหยียบแล้วมันก็ ขาดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยฮะพลายธันวานะฮะ
บันทึกครับ
อืม เนาะ
เพราะว่าดูไม่มีตำหนินะครับตัวนี้ เลยหาตำหนิไว้ก่อน เดี๋ยวเวลาหมอก็ถามว่ามีตำหนิไหม
เออช้างเขาเวลามองเขาตรวจเขาจะตรวจว่า ช้างตัวนี้มีตำหนิไหม
มีตำ อืม
อืม
เราก็บอกว่าไม่มีมัน มันจะตอบหมอไม่ได้ครับต้องทำไว้ก่อน
ช้างไม่มีไม่มีตำหนิเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
อืม
อืมมันแม่เขาก็มีตำหนิไง
ไม่เขาไม่ตำหนิตรงไหน
หางขาวเลย
โอ้ หางสวยมากเลยครับผมว่าจะมาจองหางช้างนะ
อืม สองหมื่นห้าไปเลยครับตอนนี้
ฮะ ไม่ใช่ไม่ทราบไหม
ขายขายตอนนี้นะครับสองหมื่นห้า ถ้าวันหลังขายหมื่นห้าครับ ตอนนี้ขายสองหมื่นห้านะครับแต่ตอนหลังขายหมื่นห้า มือสองมือละต่ออยู่
เออ
ตาย
สองหมื่นเธออันนั้นต่อยเยอะ
กันไประเบิดตัวมือสกิสเน่ก็ตาย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาที่บ้านควันเล็กนะฮะ แล้วก็จะจบคลิปแล้วนะครับ นี่ครับท่านท่านผู้ชมเนี่ยฮะเนี่ยฮะเออ นี่นี่มันจะแกล้งเราอยู่นะฮะ เออ เอาเอาเอา เอา <laughs> ท่านวาแกล้งนะฮะท่านผู้ชม นี่นี่นี่ดูสินี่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 ยังแกล้งเราอยู่นะฮะ ถึงมันเรานานๆเรามาทีเขาก็ไม่ค่อยจำกลิ่นเราได้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ole Fc Thailand ด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่ซุ้มที่ซุ้มควานเล็กนะฮะ ช่องของอ่าพาเซมสันขอนเมืองนะฮะ สวัสดีครับ